สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ปีหกห้า ยังไม่ถึงฤดูกาลตัดอ้อยนะครับ แต่คุณผู้ชมดูนี่ มันมี ไอ้พวก เฮงซวยอ่ะ ชอบมาแอบจุดไฟเผาอ้อยเรา แปลงเนี้ยก็ค่อนข้างจะไหม้เป็นประจำทุกปี เราก็ไม่รู้อ่ะ จับไม่เคยได้ว่าใคร แล้วแปลงเนี้ยมีสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมยืนเนี่ยเป็นถนนตรงกลาง ฝั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งก็คืออยู่ข้างกัน แต่มีถนนตรงกลาง จุดเกิดเหตุอ่ะ จุดไฟไหม้เนี่ย เกิดอยู่ตรงระหว่างกลางของของแปลงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเกิดจากไฟไหม้อย่างอื่นอ่ะ มันมีคนอยู่แล้ว คนมาก็คือจุด ด้านนี้ทีนึง แล้วก็มาจุดด้านนี้อีกทีนึงอย่างเงี้ย เพื่อให้มันแบบ ให้มันไหม้ทั้งสองด้านอ่ะ แล้วเนี่ยคือเราก็ยังรออยู่ว่า รถน้ำจะมาเมื่อไหร่นะครับ นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจาก ไปถ่ายงาน ที่กรุงเทพมานะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันใกล้เคียงเนี่ย คือเขาก็บางทีเขาคอยช่วยดูให้ว่า เออ มันมีไฟไหม้นะอะไรนะ โรงงานน้ำตาลก็ยังไม่เปิดนะครับ มัน คือการ การมาเผาอ้อยของเราในช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ทำให้เราสูญเสียเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเสียเงินในการ ปลูกในการบำรุงใส่ปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จนเต็มปีแล้ว แต่ว่าพอถึงใกล้เวลาที่จะตัดเนี่ยกลับโดนเผาไปอย่างเงี้ย คือเราเสียหายหนักมาก อันนี้คือแบบ ก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นการแกล้งกันแน่นอนนะครับ มันไม่ใช่สาเหตุธรรมชาติแน่ เดี๋ยวรอดูว่า รถน้ำมาแล้วจะช่วยอะไรได้มากแค่ไหนนะครับ ไม่ไหวใช่ปะ มันตีไม่ทันอ่ะ
มันต้องเป็นน้ำอ่ะ
มันต้องเป็นน้ำแล้ว คือมันวงกว้างมากแล้วนะครับ เนี่ยดู นี่ตอนนี้เราอยู่ใน ในดงอ้อยอ่ะ แล้ว คือ ทอบท่าเลย อันนั้นน้องชายครับกำลัง พยายามเอายอดใบอ้อย
มันต้องตัดอ้อยอ่ะ
เราก็พยายามระหว่าง ต้องพยายามทำให้ไฟมันมอดลงไปก่อน
มันไม่ไหวควันมันเยอะด้วยหายใจไม่ออก
ตอนนี้ก็ โหมันมันมันไม่ทันจริงๆอะครับ มันมันกว้างมาก แล้วเรามีกันแค่สามคนตอนเนี้ย
ใบมันแห้ง
คือตอนนี้อ้อยมันก็สูงแล้ว แล้วใบมันก็แห้งเยอะเนี่ย เนี่ยเราพยายาม ตีตีให้ไฟมันดับนะครับ คือบางทีอยากบอกให้คนเข้าใจว่าเราอ่ะไม่ได้จุดเองนะ อย่างบ้านเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องจุด เพราะว่า เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่จะตัดอ้อยสดได้อยู่แล้ว แต่อย่างเงี้ยดูดิ แล้วอ้อยโรงงานยังไม่เปิดด้วยนะครับ นี่คือการแกล้งที่ ในวงการคนทำไร่อ้อยเนี่ยเจ็บใจที่สุดแล้ว
ไม่ไหวเราไปเถอะ หายใจไม่ออก
ไปไปไปอันตรายแล้วด้วยไป
ควันมันเยอะหายใจไม่ออก เดี๋ยวอ้อยไฟไหม้ไปกลางแปลงแล้วเนี่ยไฟลุกไฟลุกเลยเห็นไหม มันดับไม่ได้อะ ไฟมันแรงเข้าไปก็คือแบบควันมันเยอะไง นี่ มามาดับไฟกันนะคะ ใช้น้ำฉีดตาม
ตอนนี้เราก็เอาคนงานมาพร้อมกับ เป้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อน ยังไม่ติด ถ้าไม่ได้น้ำอย่างเงี้ยมันไม่มีทางดับนะครับ โอ้โหนี่มันไหม้จน มันลึกมากแล้วอ่ะ ทางนี้ถือว่ารอดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา กลับออกไปไปดูด้านอื่นต่อ ด้านนี้น่าจะเหลือตรงนี้สุดท้ายแล้ว นี่นะครับไหม้หมด งานนี้เสียหายหนักแน่ครับ อ้อยตันละพันไร่เนี้ยไม่ต่ำกว่า อ่า โดยมาก ไม่ต่ำกว่าสิบห้าตันอยู่แล้ว ฝั่งนี้ยังไหม้อยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน คือ ไม่รู้มันจะดับได้ แค่ไหน แล้วเนี่ยครับล้ออ้อยมันก็ล้มขวางเงี้ยมันเป็นอุปสรรคที่เราจะไม่ได้ว่าเข้ามาง่ายๆนะไอ้คนจุดเนี่ยมันจุดข้างนอก จุดแล้วมันก็ไป มันไม่ได้ มันไม่ได้ลำบากอย่างตอนที่เรามาดับหรอก แม่ง เนี่ยแล้วดูนี่ เนี่ยครับเราเราจะดับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะดับได้ง่ายๆลูกน้องเดินไปเดินมาก็ใช่ว่า มันมันก็เดินไม่ได้สะดวกอะ แล้วน้ำก็มีจำกัด น้ำมีแค่คนละสิบยี่สิบลิตรเท่านั้นเอง นะครับก็ต้องแบบพ่นเป็นฝอยๆอย่างเงี้ย นี่เราก็ เอาเครื่องฉีดยามาพ่น เรียกว่ามีเท่าไหร่ก็ต้องเอามาให้หมดแล้วตอนนี้ เนี่ยพอไฟแรงๆเราก็ต้องเร่งเครื่อง นี่จะหมดแล้ว น้ำถังนี้จะหมดแล้ว ไฟบน คนทำเนี่ยมัน แค่ไม้ขีดก้านเดียวเท่านั้นแหละไฟแช็กแชะเดียวอ่ะ แต่เราเสียหายเนี่ยหลัก โอ้โหหลักแสนเลยอ่ะ ควันก็เยอะแยะแล้ว มันมาแบบนี่เราก็ไม่ได้ไปเตรียมตัวอะไรนะครับ หยิบ หยิบถังน้ำได้ก็ออกมากันเลย น้ำหมดแล้วถังนี้ ถังนี้หมดแล้ว ตัวช่วยหมดแล้วทีนี้ก็ต้องตีเอา อ่ะมีเสียงเหมือนรถใหญ่มาป่ะ น่าจะมีน่าจะมีคนมาช่วยเพิ่ม อันนี้น้ำหมดนะเราก็ เติมน้ำเพิ่ม อันนี้คือ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็กลัวไฟจะลามไปหาเขา เขาก็เลยโทรบอกเรา ถ้าเราไม่มีเพื่อนบ้าน ที่ดีคอยช่วยเหลือเนี่ยมันก็ เรียกว่าไม่มีทางรู้เลย เพราะบ้านเราก็ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้จุดนี้ มันจะสุด อ่ะเดี๋ยว ไปไล่ดูทางท้ายๆนู่น เหลือร่องนี้อ่ะตรงปลายๆนู่นนะครับไฟแดงๆอยู่ อ่ะแล้วก็มีทาง ทางซ้ายนู่นนะครับเห็นไฟแวบๆไหม ซ้ายนู่นยังมี <sighs> อ้อยไฟไหม้เนี่ยน้ำมันก็หายไปใช่ไหมครับ ถ้า โรงงานเปิดอ่ะ มันก็ยังพอตัดส่งได้ คืออ้อยมันยังมีน้ำมีความหวานอยู่แต่ตอนนี้โรงงานยังไม่เปิดอ่ะ เราตัดไปส่งไข่อ่ะ เราถึงเวลา รอโรงงานเปิดก็ พอโรงงานเปิดก็คืออ้อยก็แห้งหมดแล้ว นี่คือสาเหตุที่ว่า อ้อยไฟไหม้ในเวลานี้คือช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดนะครับ
ไปนู้นไปนู้น
ต่อเนี่ย ไปซ้ายเลย ฮะ
นี่เหรอน้องจะแต่สิ่งก็
ตัดสินอยู่ข้างหลังมาเลย เนี่ย ทางคนงานก็กำลังเข้ามาเพิ่ม อืม เดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อ นู่นนะครับโอ้โห ยิ่งเห็นยิ่งเจ็บใจเว้ย แม่งเลย โอ้โหนี่ ที่คุณผู้ชมเห็นไปจนถึงไฟทะลุตรงนั้นได้เนี่ยแสดงว่าใบอ้อยไม่เหลือไม่ไม่บังทัศนวิสัยเราแล้วนะ มันไหม้ไปจนถึงตรงนู้นน่ะ นั่นก็หมายความว่าความเสียหายก็คือยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราถ่ายไปแล้วใบมันแน่นๆมองอะไรไม่เห็นนะเออนั่นน่ะสบายใจแต่เนี่ยถ่ายไปดู เห็นไฟอีกฝั่งเลย นะครับมันชัดๆเลยว่า มันไหม้ไปหมดแล้ว เร่งเดินไปซ้ายเลยทางซ้ายเร็วๆเลย ตัดสินตัดมาเลยตัดนี่มาเลยไม่ต้องตามกัน เราพยายามให้ลูกน้องเรา กระจาย กระจายรัศมีการทำงานให้มากที่สุดนะครับ ใครมีขันใช้ขันนะครับ มีเครื่องใช้เครื่อง เนี่ยคุณผู้ชม ไฟคือรอบเลย ไฟคือรอบผมเลย แล้วเมื่อกี้ผมเดินมาจากทางนู้นที่มืดๆเนี่ยแต่เมื่อกี้ไฟมันไล่มาเลย ได้ยินเสียงเครื่องอยู่ทางซ้ายมือเราตรงนู้น น่าจะมีคนอ่ะ มีคนมาปีก ปีกซ้ายมาช่วยทางนู้นละ
พื้นร่องมันจะเดินลำบากนะ มันเป็นดิน ก็ต้องระวังด้วย มันเป็นตะขรุขระไม่ใช่พื้นเรียบนะ
ส่วนทางเราก็ไล่ดับมาจากทางนี้ ก็ให้มันมาจบกัน ฝั่งนู้นโยกมาแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ไฟดับหมดแล้วนะคะ โอ้ยเหม็นควัน ตรงนี้คือไฟไหม้ไม่ถึง มันก็ยังเป็นเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ พอมันติดไฟมันก็เลยติดง่ายไง แต่ตรงเนี้ยไฟไหม้ไม่ถึง มันไปไหม้ข้างในตรงกลาง คุณ เป็นไงบ้างคะ
แม่งเซ็งเลย อ่ะออกไหม เออ
โอ้ อ่า โอเค เป็นไงบ้าง
แม่งต้องบอกเลยว่างานนี้เจ็บหนัก แต่แม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะมาดูอีกทีว่า ความเสียหายที่แท้จริงมันเท่าไหร่ ตอนนี้ยังดูไม่ออกมันมืด แต่
นี่ นี่คือเราไปถ่ายงานพอดีแล้วเราก็ใส่เชื้อ
ใช่
เสื้อจ้องชาวไร่พอดี
ไม่ได้ใครถ้าใครคิดว่าคอนเทนต์ขอให้บอก คิดใหม่ได้เลยนะ ไม่ใช่คอนเทนต์แน่ ผมไม่บ้าจุดไฟตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่โรงงานยังไม่เปิดอย่างนี้แน่นะครับ มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง สรุปว่าตอนนี้คือคืนนี้ตอนนี้ไฟดับแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าคงได้มาประเมินความเสียหายกันอีกรอบนึงนะครับ นี่คนงานก็เตรียมจะกลับกันแล้ว ก็คือ เนี่ยมัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิด ทุกปีก็ก็ว่าได้นะครับ โดยมาก ปีหลังๆมาเนี่ยมันมักจะชักจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจากเดิมเนี่ยเขาแกล้งกันน่ะ ก็แค่เผาตอนโรงงานเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีด้วยความที่อ้อยอ่ะต้นมันสูง แล้วเวลามัน เวลามันสูงแล้วเวลาเจอทางโค้งทางอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองโค้งข้างหน้าไม่ถนัด เขาก็จะเผาก็มี เพื่อให้เรามาเร่งตัดและถนนหนทางมันจะได้แบบมองได้กว้างๆไอเหตุการณ์อย่างนี้ก็มีนะครับแต่พักหลังเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ไหม้ก่อนโรงงานเปิดเนี่ยมันเหมือนจะจะเยอะขึ้นน่ะ คือมันเป็นการทำมันเป็นการแกล้งกันที่ง่ายไงแล้วไม่ลงไม่ต้องลงทุนอะไร แค่ไม้ขีดแค่ไฟแช็กแค่เนี้ยก็เสียหายหลักแสนได้เลยนะครับ โอเคคืนนี้ก็แค่นี้ก่อนแหละเดี๋ยว พรุ่งนี้เราเราค่อยมาดูความเสียหายที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ มาสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วนะครับจุดวางเพลิงแล้วกันใช้คำนี้เลย ก็น่าจะอยู่ตรงที่ผมยืนนี่แหละเพราะว่าจากที่ผมดูจากทางอากาศนะครับ สองฝั่งเนี่ย เป็นจุดเดียวที่เหมือนอ้อยมันไม่ ไม่ไม่ข้ามกันได้แต่จริงๆมันไม่ได้เกิดจากการอ้อยข้ามไฟข้ามหรอกคือคนมันเดินข้ามไปข้ามมาสองฝั่งจุดนั่นแหละ นอกนั้นแนวข้างทางก็จะเห็นได้ว่ามัน มันยังเขียวๆอยู่มันไม่มันออกมาไม่ถึงกันเท่าไหร่นะครับแต่นี้ เรื่องของสภาพอ้อยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ยอดอ้อยเนี่ยมัน มันก็เหลืองนะครับ แต่ว่าเรายังโชคดีตรงที่ว่าธรรมดาแล้วเวลาไฟไหม้อ้อยเนี่ยมันจะ มันจะมีได้ได้หลายได้หลายแบบนะครับก็คือว่าอาจจะเป็นแบบไฟที่ไหม้แบบรุนแรงเลยคือแบบที่ไหม้แบบลมกระโชกมาแรงอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ไฟมันแรง ถ้ามันแรงขนาดนั้นอ่ะอ้อยเนี่ยมันคือจะใบ ยอดเนี่ยมันจะหายเลยไหม้ไปหมดดำไปเลยแต่เนี้ยยอดมันยังอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะลองวัดพื้นที่ดู ว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกินบริเวณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มวัดเดี๋ยวผมจุดจุดแรกก่อน จุดแรกก็คือตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินเลาะเข้าไปตามขอบมันนะครับ เดี๋ยวผมเลาะขอบนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมเลาะขอบนี้เลยอ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต่างกันมาก อ่ะ ไปตามนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องมาสุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วผมก็จุดก่อน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมามาให้ดูว่า พื้นที่มันประมาณเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ผมได้ลองเดินวัดดูแล้วนะครับ ก็ฝั่งเนี้ย มันก็เสียหายประมาณสัก งานเศษๆฝั่งนี้เนี่ยจะเสียหายอยู่ประมาณสามไร่ สามไร่เศษๆสามไร่สองเรียกว่ารวมสองฝั่งแล้วเนี่ยความเสียหายน่าจะอยู่ประมาณ สามไร่ครึ่งถึงสี่ไร่นะครับอ้อยหนึ่งไร่เนี่ย มันได้สิบห้าตันอ่ะผมประเมินต่ำนะ สิบห้าตันแต่จริงๆแล้วอ่ะอ้อยขนาดเนี้ยผม ตีได้ถึงสิบแปดตันยังได้เลย สิบห้าตันนะครับคูณด้วย สามจุดห้า ไร่ก่อนนะครับ ผมก็จะได้ อ่า ห้าสิบสองตัน โดยประมาณห้าสิบสองตันครึ่ง แล้วก็ ถ้าคูณด้วยอัตราความเป็นไปได้ที่อ้อยจะตันละเท่าไหร่นะครับปีนี้ มันมีแนวโน้มว่าอาจจะได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทอ่ะผมคูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ อืมนี่ความเสียหายผม หกหมื่นกับเก้าร้อยบาทนะครับ เนี่ยแค่โดนเข้าไปแค่นี้หกหมื่นกับเก้าร้อยบาทเรื่องความเสียหายนะครับในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้มีเพื่อนบ้านที่ดีไม่ได้มีพรรคพวก ที่รักเราไอ้นี่เขาเห็นแล้วเขาขับรถผ่านเขาก็เห็นแล้วว่าเออไฟไหม้ของผมนี่เขาก็โทรแจ้งเลย ถ้าเขาไม่โทรเขาเป็นเมินไปเราก็ไม่รู้โอ้กว่าจะรู้ก็เช้าอ่ะ ซึ่งถึงตอนนั้นอ่ะไฟไปถึงไหนก็ไม่รู้ไอ้นี่เขาโทรแจ้งเราเร็วพอที่เราจะ มาแบบ ดับไฟได้ทันนะครับความเสียหายเลยอยู่แค่นี้ถ้าเต็มพื้นที่นะครับสามสิบตรงนี้สามสิบสองไร่อ่ะคุณผู้ชมจะลองคูณดูดิความเสียหายมันจะขนาดไหนก็ต้องขอบคุณ พี่น้องเพื่อนฝูงที่รักกันนะครับที่ยังเตือนกันอยู่ขอบคุณมากๆถ้าเกิดมีใครที่คิดอยากจะไปแกล้งคนอื่นเล่นๆนะครับ มันเขาเสียหายเยอะจริงอย่าทำเลยนะครับและส่วนเรื่องของการตัดอ้อยแบบที่ไม่เผาเนี่ย ทางผมเองเนี่ยผมก็พยายาม ที่จะทำเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตัดได้โดยที่ไม่ต้องเผานะครับบางทีบางครั้งอ่ะเราก็ต้องการความร่วมมือจากทางฝ่ายโรงงานบ้างฝ่ายรัฐบาลบ้างครับเช่นว่า เอ่อถ้าเราตัดแบบไม่ต้องลอกกาบใบได้ไหม ตัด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 โคนแล้วก็ตัดยอดเนี่ยกาบใบ ไปทั้งอย่างนี้ได้ไหมสำหรับปีนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถทำให้มันราคาถูกลงได้นะครับชาวไร่เขาไม่มีตังค์ไปซื้อ รถตัดคันละเป็นห้าล้านสิบล้านหรอกมันน้อยรายที่จะทำได้นะครับในทั้งระบบของเราอะ แต่ถ้าเกิดว่าเออเราพบกันครึ่งทางขอเป็นตัดโคนตัดยอดอันเนี้ย ปัญหาเรื่องอ้อยไฟมันก็จะรบกวน พี่น้องประชาชนน้อยลงนะครับช่องของเรานี่ก็พยายามคิดเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตลอดแหละอนาคตมันเป็นไปได้ว่าเราทำให้มันครบวงจรได้ในราคาที่เราจับต้องได้จริงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะนำมาเสนอต่อไปนะครับวันนี้เราทำสำเร็จแล้วก็คือตัดโคนได้ตัดยอดได้แต่กาบใบก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้า เห็นใจผมก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไป ให้เยอะๆหน่อยคนจะได้เห็นว่าเออแท้ที่จริงแล้วบางทีบางครั้งชาวไร่เราก็ไม่ได้อยากจะจุดไฟหรอกหรือเราไม่ได้เป็นคนจุดเองด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับวันนี้ผมไปนะครับสวัสดีครับ